Plant based อันไหนปังไม่ปังอร่อยไม่อร่อยควรซื้อตามไหมมีทั้งหมูปิ้งเอาไปทอดแล้วก็หมูปิ้งเอาไป grill ของจริง ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอันนี้ของมิซิโร่อันนี้ของมิดอวตารส่วนอันนี้บอกเลยว่าคือตัวเกรงที่สุดเพราะว่าบิวกินแทบทุกวันเลยของ First Price ก็คือเป็นนักเก็ตจากพืชปรุงสุก ข้างในฉ่ำมาก หน้าตาไม่เกี่ยวอะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง1 ล้าน sub
สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ มังเดย์ EP ที่ทุกคนขอร้องและร้องขอกลับมาอีกแล้วซึ่ง
ต้องบอกว่าตอนนี้เทรนด์อาหาร plant based เนี่ย
มาแรงมากซึ่งปกติแล้วเนี่ยบิวเป็นคนที่ทาน plant based อะไรเงี้ยอยู่แล้วรู้สึกว่า plant based เนี่ยมันเป็นทางเลือกใหม่ให้กับคนที่รักสุขภาพคนที่ทานมังสวิรัติทานเจหรือว่าสายสุขภาพ healthy นั่นแหละเพราะว่าจริงๆแล้ว plant based เนี่ยก็เรียกง่ายๆเลยนะก็คือพืชที่เอามาทำให้คล้ายเนื้อสัตว์ที่สุด
แล้วก็ได้โปรตีนเหมือนเนื้อสัตว์
ใช่แล้วก็ยังคงคุณค่าสารอาหารแบบพวกโปรตีนอย่างเวลาที่แบบทานมังอะไรเงี้ยพูดตรงๆว่าบางทีอะสารอาหารก็อาจจะไม่ครบซึ่งบิวรู้สึกว่า plant based ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้แบบว่าได้สารอาหารในเรื่องของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตต่างๆเนี่ยครบถ้วนมากยิ่งขึ้นคืออาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์แต่บิวรู้สึกว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับชาวเรา
รู้ป่าวว่าที่บิวเคยกินทั้งหมดอะคือแบบมันอร่อยมากอะทุกคนแบบมันเหมือนมากแบบบางทีกินไส้กรอกแล้วแบบตกใจแบบเฮ้ย
นี่คือเนื้อจากพืชจริงๆเหรอแบบ ฮะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่บิวไป นิวยอร์กอะแถบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการกินแบบ plant based ค่อนข้างเยอะเลยแบบเกือบทุกร้านอะคือเยอะมากๆฉะนั้นเนี่ยตอนนี้บิวรู้สึกว่าที่ไทยเนี่ยจริงๆแล้วก็มีคนหันมานิยมทานมากขึ้นบิวก็เลยกำเนิดเกิดมาเป็น EP นี้ขึ้นเพราะว่าส่วนตัวบิวทานอยู่แล้วบิวก็เลยอยากจะเอาแบบ plant based หรือว่าอาหารเจอาหารมังที่บิวเคยทานที่มันเป็นแบบสำเร็จรูปแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเพราะว่า กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานเพราะว่า อันนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานเพราะว่า
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน
ถูกต้องเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเอามาแบบว่าเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆแบบเอาไปทำทานเองที่บ้านดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า plant based อันไหนปังไม่ปังอร่อยไม่อร่อยควรซื้อตามไหมตอนนี้มียี่ห้อหลากหลายมากงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราเอายี่ห้อไหนมารีวิวบ้างไปกันค่ะ
ไหนวันนี้มีอะไรบ้างครับแจ้
ปังมาก บอกเลยว่าคนที่ดีใจที่สุดในนี้ไม่ใช่บิวนะ แต่เป็นแม่ เพราะแม่เนี่ยเขาจะมีไอเดียในการทำอาหารที่หลากหลายมาก รู้ป่าวว่า plant based อ่ะมันทำให้คนที่ทำอาหารทำงานง่ายขึ้น
นี่ ไม่จะพูด
หายไปไหนวะ
นี่อ่ะ
ใช่อ๋อนี่
นี่
เบอร์เกอร์เนื้อจากพืชอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเรากินอะ shroom burger ใช่ป่ะไอเนี่ย snack อะไรนะ
เช็คแช็ ค
Shake Shack <laughs> snack อะไรคือแบบใส่เข้าไปแทนเนื้อหมูได้เลยอะแล้วก็อันเนี้ยคือที่แบบกินบ่อยที่สุดเลยที่เพื่อนๆถามก็คือมิซิโร่ก็คือเป็นหมูกรอบจากพืช มันไม่ได้เหมือนหมูกรอบขนาดนั้น แต่ว่าแทนกันได้ แต่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่อร่อย แต่ว่าสำหรับบิวนะที่บิวไม่ได้กินหมูกรอบมานานนะบิวรู้สึกว่าอันเนี้ยเหมือนนะ
อร่อยมาก
อร่อยใช่แล้วเป็นเจด้วยนะ แล้วก็มี เนี่ยนักเก็ตก็มี2ยี่ห้อที่ชอบ อันนี้เป็นแบบปรุงรส คือพวกเนี้ยฉีกปุ๊บแล้วเอาไปทอดไปผัดอย่างเงี้ยก็คือกินได้เลย รู้ป่ะแต่ก่อนเป็นสายหมูปิ้งมาก ชอบกินหมูปิ้งมากจำได้ป่ะแถว
อย่าบอก
ใช่
โรงงาน
นะมีหมูปิ้งอ่ะ
ชอบ
หมูปิ้ง
นี่ เดี๋ยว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 
เอ้ย
จริงหมูปิ้ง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 มังสวิรัติแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนที่พนักงานเอาเข้ามามาบอกเฮ้ยไอ้บิวกินหมูปิ้งไอ้นี่ด้วยเหรอวะนึกในใจแต่ไม่รู้ว่าเป็นปังเป็นมังไง
ใช่เนี่ยในเฮ้ย
ในนี้ส่วนประกอบเป็นโปรตีนจากพืชเครื่องปรุงรสเครื่องเทศ
โอ้
นมข้าวโพดแป้งข้าวเจ้าต่างๆคือแบบ
เฮ้ย
อันนี้คือเห็นปุ๊บแล้วต้องแบบตำมาเลยเพราะว่าแบบบิวอะแต่ก่อนบิวชอบกิน
เพิ่งรู้
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเอามาทำยังไง แล้วก็มีปอเปี๊ยะ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะไส้ผักนะ มาโซนเกาหลีบ้างมีคิมาริปอเปี๊ยะเกาหลี
ชิมาริ
ก็คืออันนี้ปอเปี๊ยะไทย อันนี้ปอเปี๊ยะเกาหลีก็คือเอามาลองดู
อืม อืม
นี่เป็นอาหารหวานละกันเป็นกล้วยของ Little Chef เป็นใส่ช็อกโกแลตอะ
ซาโมซ่าแจ้
เป็นซาโมซ่าที่แบบว่า
ซาโมซ่ามันคือเป็นแป้งปอเปี๊ยะสามเหลี่ยมที่ปกติแล้วข้างในมันจะเป็นไส้แบบที่มันเป็นไส้ไก่ไส้นู่นนี่นั่นแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นไส้กล้วย
อ๋อ ไม่เคยกิน อ๋อซาโมซ่าข้างในเป็นไส้กล้วยปกติจะเป็นไส้คาว เพราะว่าเรากินคาวเสร็จแล้ว
ต้องกินหวาน
ใช่ เพิ่งมาส่งตะกี้เลยสั่งมาก็คือเป็นหอยจ้อปูจากพืช
หอยจ้อปัว มีหลายอย่าง
โอ้โหเอ้ยแพ็กเกจน่ารัก
โอ้ my god นี่ก็จะมีอีกเป็นเนื้อบดจากพืช อันนี้แม่เขาจะติดตู้เย็นไว้เลยเพราะว่า
อ๋อนี่ยี่ห้อเดียวกันกับเมื่อกี้หมูกรอบ
ใช่ยี่ห้อเดียวกับหมูกรอบ อันนี้แบบหมูกรอบผัดพริกแกงอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างไม่มีเนื้อสัตว์จริงสักอันนะ
ไม่มี
จากพืชหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะให้แม่ไปทอดให้เรากิน แม่ไม่ต้องทำหมดนะแม่ชอบทำเยอะเอาอย่างละนิด
ใช่
แล้วเดี๋ยวดูจะมาชิมให้ทุกคนดูว่าผ่านไหมหรือไม่ผ่านมาไปดูกันค่ะ
ได้
กินไหมครับแกงแมวเหมียว อันต่อไปคือมิซีโร่อันนี้เป็นอันที่เรากินประจำนะทอดมาถึงกลางทางแล้วคือแบบมันน่ากินมากเลยอะ
ใกล้ละ
และตอนนี้อาหาร plant based แล้วก็อาหารเจแล้วอื่นๆที่เรามีสั่งมาเพิ่มด้วยนะเมืองไทยเป็นดินแดนแห่งน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำจิ้มมาด้วยทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้บิวขอเริ่มจากหมูปิ้งก่อนอ่ะหมูปิ้งมีทั้งหมูปิ้งเอาไปทอดแล้วก็หมูปิ้งเอาไป grill ของจริง วิกลิ่นดีมากอันนี้เป็นหมูปิ้งมังสวิรัติแช่แข็งยี่ห้อกรอบอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ในนี้มีโปรตีนจากพืช เครื่องปรุงรสต่างๆ เครื่องเทศ แป้งข้าวเจ้า นมถั่วเหลือง แป้งข้าวโพด น้ำมันถั่วเหลือง แล้วก็
2 ชิ้น130 แคลวิเรามีข้าวเหนียวด้วยนะ
จิ้มแจ่วดิจิ้มแจ่วดิ
ไม่ขอชิมเนื้อนาของเขาก่อน
เนื้อนา
เนื้อนาเขาก่อน ข้างในฉ่ำมากเอาง่ายนะจากใจคนที่ชอบหมูปิ้งแล้วไม่ได้กินหมูปิ้งมานานอันนี้แทนได้ขอกินแบบย่างมาก อร่อยอ่ะ มันดี
ทอดดีกว่าทอดทางไม้เลยใช่ไหมตอนมาทอดอ่ะ
ใช่ทอดทางไม้เลยอันนี้ให้ผ่าน
คือจริงๆส่วนใหญ่เท่าที่เราสังเกตเนาะ plant based ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเอาไปให้ทอดหมดเลยเนาะแปลว่าถ้าย่างน่าจะไม่ work เนาะ
ไม่ work อ่ะต่อไปขอเป็นการ battle กันระหว่างหมูกรอบจากพืชยี่ห้อมิซิโร่กับ Crispy Pork Meat Avatar ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ อันนี้ของมิซิโร่ อันนี้ของ Meat Avatar อันนี้ดูน่ากินกว่าเนาะ
ใช่จากที่ถ่าย insert เมื่อกี้ไอ้
ดูเกรียม
Meat Avatar เหมือนของจริงมากกว่าเยอะคือสีมันมีเข้มมีอ่อนอ่ะแล้วมันดูแบบ
ๆใช่ ดูดิ
น่ากินอ่ะ
คือปกติอะไม่ได้กินหมูกรอบเปล่าๆอยู่แล้วใช่ป่ะ เราจะจิ้ม เพราะฉะนั้นบิวขอ นี่โอ้ยคุณอาร์ตประสุทธิ์แบบป้ายยาไง จิ้มน้ำจิ้มแบบซีอิ๊วหวานอะ
นี่คืออวตาร
น้ำตาอร่อย อวตารจะเป็นยังไงป่ะ มันจะกรอบแล้วนิ่มด้วยแบบมีมันแทรกอะเฮ้ยอร่อยจริง อร่อยมาก อ่ะ เดี๋ยวมิซิโร่ อันนี้มิซิโร่กินบ่อย ชอบเอามาทำผัดกะเพรา หน้าตาไม่เกี่ยวอะ บิวรู้สึกว่า Meat Avatar จะมีกลิ่นไหม้มากกว่า ถ้าใครชอบความกลิ่นไหม้ๆอะกริวๆอะอันเนี้ยได้
ไม่ใช่ว่าแม่เราทอดไหม้กว่าใช่
ไม่รู้ คือเหมือนกับมิซิโร่เนี่ยจะเหมาะกับการแบบเอาไปทำอาหารปรุงรส แต่ถ้ากินเปล่าๆบิวคิดว่า Meat Avatar น่าจะดีกว่า ให้ผู้ที่ปกติกินหมูอยู่แล้วชิมว่าเหมือนคล้ายคลึงหรือว่าแตกต่าง อันนี้แม่งอร่อยว่ะน้ำจิ้มอ่ะตายดิ
อย่างที่แจ้พูดปกติเราจะคุ้นเคยกับ Meat Zero
ใช่
เพราะที่บ้านกิน Meat Zero บ่อย Meat Avatar เหมือนมันเรารู้สึกได้ว่าหน้าตามันสวยกว่าแล้วก็ texture มันอะมันแยกชั้นแล้วมันก็คือมีความแตกต่างรสชาติของแต่ละชั้นอยู่แต่ว่า Meat Zero มันจะมีความเป็นชิ้นเดียวกัน
ถูก
มากกว่าอันนี้มันจะเป็น layer อันนั้นมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน
ใช่
ส่วนรสชาติคล้ายกันส่วนไอ้ความหอมที่มากกว่านี้ไม่รู้แม่ทอดหอมมากกว่าหรือยังไงหรือว่า
ไม่ตอนเนี้ย น้ำจิ้มแม่คือชนะทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
อร่อยทั้งคู่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ซื้อได้ Meat Avatar กับ Meat Zero
อ่ะต่อไปขอเป็นปอเปี๊ยะแล้วกันอ่ะปอเปี๊ยะกับน้ำจิ้มบ๊วยอ่ะมา อันนี้เป็นไส้วุ้นเส้นผักนะไม่เหมือนมีขิงอะขิงดองอะไรนะกรอบนอกนุ่มในคือแป้งเยอะปกติจะเจอแต่แป้งบางอันนี้แป้งเยอะเลยอ่ะลองชิม
อ่ะลอง
มันมีขิงนิดนึงอะเนาะกรอบนอกนุ่มในธนินสายของทอดอยู่แล้ว
อืมใช่
เนาะเนาะ
มันไม่ขิงหรอก
ใช่อร่อยอร่อยแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขิงอาจจะแบบเฉยๆอันนี้เฉยๆใช่แต่อันเนี้ยคือแป้งกรอบนอกนุ่มในดีมาก
แต่แป้งดีนะ
ส่วนอันนี้บอกเลยว่าคือตัวเกรงที่สุดเพราะว่าบิวกินเทพทุกวันเลยของ First Price ก็คือเป็นนักเก็ตจากพืชปรุงสุกส่วนผสมของเขาหลักๆจะมี
โปรตีนจากพืชก็คือถั่วเหลืองข้าวสาลีต่างๆข้าวเจ้าน้ำมันพืชใยอาหารจากพืช
นี่ถือว่ามีสารอาหารนะเพราะว่ามีใยอาหารจากพืชด้วยแล้วก็พลังงานจากไขมัน130กิโลแคลก็ถือว่าโอเคนะเลิศแล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียอ่ะลองกินทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นนะคือโคตรเหมือนในคนคิดคือคิดได้ไงอ่ะเหมือนนักเก็ตแบบนักเก็ตแมคโดนัลล์อ่ะ ใครที่ไปซื้อแล้วชิมนะถ้าอันเนี้ยไม่อร่อยนะบิวให้มาเตะหน้าเฮียเลยอันนี้คือแบบ the best อะคือบิวอะแต่ก่อนเป็นคนชอบกินนักเก็ตมากตอนแรกเชื่อปะวันนั้นจำได้บิวกินปุ๊บ มาไก่ปะเนี่ยนักเก็ตไก่เหรอไม่บอกไม่ใช่จากพืช
แบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยบิวเลยถ่าย story ลงเลยแบบโคตรอร่อยทุกคนอันนี้กินกับน้ำจิ้มไก่คือที่สุด
อันนี้ชิมว่าเป็นไง เหมือนไหม
คืออันเนี้ยคือมันจะไม่มีความเด้งเหมือนเนื้อไก่นะแต่มันจะแบบกัดง่ายนิดนึงไม่ได้สู้ฟันเหมือนเนื้อไก่แต่ว่ารสชาติโคตรดีอันเนี้ย
อ่ะมา
นี่
ฮะเอ้ยอันนี้ของจริงนี่อันนี้ของจริงนะอันนี้คือนักเก็ตจากพืชคือคล้ายมาก
เราสั่งนักเก็ตมาเพราะว่าเราสั่งแป้งเบอร์เกอร์มาทุกคนเพราะว่าเราจะมาทำเบอร์เกอร์นี้
คือธนินนาบใช่ไหมแล้วสั่งเบอร์เกอร์ของเบอร์เกอร์คิงมาแล้วก็เอาของ Less Plant Meat ใส่เข้าไปก็คือเป็นเบอร์เกอร์แบบที่เอามานาบอย่างเดียวแล้วก็กินได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูก่อนว่ากี่แคลโปรตีน16กรัมวิโปรตีนสูงมากเลยอันเนี้ยมีไฟเบอร์ด้วยต่างๆเบอร์เกอร์เนื้อจากพืชอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา คือเวลาเนื้อจากพืชยิ่งเยอะอะเนื้อมันยิ่งฉ่ำข้างในอะเหมือนเนื้อมันอุ้มน้ำมากกว่าสมมุติถ้าเป็นเนื้อสัตว์อะข้างในอะมันจะแน่นใช่ป่ะแต่เนื้อมันจะชุ่มฉ่ำทุกคนมันเหมือนแบบ พวก meatball อะ ลองชิมดูอ่ะลอง
ลองชิมนะ
มันแห้งๆนะ
คือ texture ในการกัดเนื้อมันจะร่วนทุกคนคือมันกัดแล้วมันหายวับไปเลยอะปึ๊บไปแล้วไปเลยอ่ะ
ใช่แนะนำให้กินกับซอสอะ
อืม
กินเดียวๆอาจจะฝืดๆไปหน่อยต้องมีซอสแบบซอสพริกซอสมะเขืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
คือตัวเนื้อมันจะมีความเค็มๆเล็กๆทุกคนแล้วก็
อืม
มีรสชาติของมันอยู่แล้วแต่ไม่ได้แบบรสชาติจัดจ้านอะเหมาะกับการเอามาแบบปรุงอะเอามากินกับน้ำจิ้มน้ำซอสอะไรเงี้ยมากกว่าถ้าใครแบบ
อืม อืม
กินแบบกินมังกินเจแล้วแบบอยากกินเบอร์เกอร์ถือว่าแทนได้เลย และจานต่อไปคิมมารี อันนี้ของโปรดเลยนะปกติชอบไปกินที่แบบบอนชอแล้วเขาก็จะมีซอสเลยก็คือถ้าใครไม่เคยกินนะเป็นสาหร่ายที่แบบชุบแป้งแล้วข้างในก็เป็นวุ้นเส้นบางร้านเคยกินนะที่เกาหลีใส่หมูสับด้วย ใส่หมูสับปรุงรสอะไรเงี้ย อร่อยมากเลยอะวุ้นเส้นแบบอย่างแน่นอะนี่วุ้นเส้นแน่นมากปรุงรสแบบมันจะมีความเค็มๆมีแครอทเบาๆใคร love คิมมารีนะไปจัดเลยอันนี้ขอซองโปรโมทให้เขาเลยมาคือคิมมารีเนี่ยเขาจะเป็นแบบปอเปี๊ยะทอดเกาหลีนะทุกก็คือหลักๆแล้วในเนี้ย
ส่วนผสมนะมีวุ้นเส้นแป้งสาลีแป้งทอดกรอบน้ำมันถั่วเหลืองแป้งมันสำปะหลังกระเทียมแครอทเกลือน้ำมันงาอ๋อมีน้ำมันงามาเลยหอมมีผงกระเทียมด้วย
ที่อร่อยอะรสชาติด้วยแล้วหนึ่งมันจะเค็มๆใช่ป่ะแต่กลิ่นอะมันตีขึ้นมาเลยกลิ่นกระเทียมกับกลิ่นน้ำมันงาอันนี้อร่อยจริงยี่ห้อนี้นะอร่อยจริงคิมมารี และจานต่อไปอันนี้ก็คือเป็นแบบอันนี้คือสิ่งใหม่ในชีวิตที่แบบไม่เคยกินเลยนะหอยจ้อปูจาก Absolute Plant ก็คือเดี๋ยวเราลองมากินดูว่าผ่านไม่ผ่านมีกลิ่นคาวๆปูอ่ะ
เหรอ
คือเอาตรงป้าขอพูดหน่อยนะนับวันอะ plant based อะยิ่งทำแบบเหมือนยิ่งขึ้นทุกวันเขาชอบใส่กลิ่นใส่อะไรเงี้ยกลิ่นปูเลยกลิ่นปูโดดเลย
แต่ว่าจะบอกว่าหน้าตามันเหมือนหอยจ้อจริงๆมากเลยอันเนี้ยซูมให้ดู
หน้าคือหอยจ้อเลยอะหน้าตาเหมือนมาก
หน้าตามันเหมือนหอยจ้อมาก
ใช่ เวลากินหอยจ้อจิ้มปะ
จิ้มบ๊วยเจีย
งั้นขอจิ้มก่อนแปลกมากเลยอะเป็น plant based แต่มีกลิ่นคาวอะ
อ่ะอันนี้ basic น้ำจิ้มบ๊วย
แบบ อ่ะหนูจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยแต่แป้งข้างนอกอร่อยนะแต่ข้างในมันจะมีความแบบเฮ้ยดูข้างในดิข้างในเขามีความแบบเป็นปู plant based อะ
เออ
มีขาวๆอะเหมือนมีเนื้อปูเลยอะ
แป๊บนึงขอซูมหน่อยจ้าซูมหน่อย
เนี่ยทุกคนเห็นปะข้างในคือมีความแบบเหมือนมากเราจะอยู่แยกกันแล้วนะทุกคน
เราจะอยู่ง่ายดิแจ้ไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะ
มีน้ำจิ้มแล้วดีขึ้นขอชมก่อนไอแผ่นข้างนอกเต้าหู้อะอร่อยมากเลยแต่รู้สึกว่าข้างในอะตอนเนี้ยคือกินแล้วละลายเลยอะเหมือนละลายในปากเลยแบบอ่ะอันนี้มาชิม
อ่ะลองนะทุกคน
อ่ะ
มันเป็น texture ที่เราไม่เคยกิน
มันไม่เคยกินอ่ะมันเลยอธิบายแบบมันนุ่มยวบอ่ะมันแบบแต่มันมีกลิ่นปูนะ
คือมันมีความเป็นหอยจ้ออยู่นะแต่เพียงแต่ว่าปกติเวลาเรากัดหอยจ้อเข้าไปข้างในอ่ะ เป็นปูเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย ข้างในอ่ะมันมีความเป็นคล้ายๆแบบเนื้อ plant based อ่ะ
ใช่โปรตีนสูงมากเลยอ่ะโปรตีน14กรัมอ่ะครึ่งกล่องโปรตีน14กรัมนะเอาจริงใครที่กิน plant based นะราคาสูงนะทุกคนบอกไว้ก่อนแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะดีต่อสุขภาพแล้วแบบรู้สึกว่าโหถ้าเราจะมานั่งทำนักเก็ตจากพืชอ่ะก็ยากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่า ไอเดียเจ๋งอ่ะ
พอหมดนี่ก็แพ็คละ100-200ป่ะ
แล้ว100-200 up หมดเลยแต่สำหรับใครที่อยากทานอาหารเสริมอยากบำรุงสุขภาพตอนที่แบบว่าทานเจทานมังสวิรัตินะบอนดี้เจลลี่มีสูตรที่เป็นวีแกนเป็นเจแล้วก็มังสวิรัติทั้งหมด4สูตรนะทุกคนมีเจลลี่อิ่มทิพย์รสชามะนาวเจลลี่ปุ๋งรสแอปเปิล celery 2ตัวนี้เนี่ยช่วยแบบในเรื่องของหุ่นรูปร่างแล้วก็การขับถ่ายนะส่วน2สูตรนี้เป็นเจลลี่วิตามินผิวตัวนี้เนี่ยจะรวมผักและผลไม้13ชนิดแล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณให้แบบผิวเราเปล่งปลั่งกระจ่างใสลดรอยดำรอยแดงจากสิวด้วยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเจลลี่วิตซีนะรสเรนจีตัวนี้เนี่ยก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเป็นรสแบบส้มแล้วก็ลิ้นจี่ที่แบบอร่อยมากรวมกันเรียกว่าเรนจี10 แคลเท่านั้นอันนี้10 แคล อันนี้10 แคลอันนี้30 แคลอันนี้25 แคลคือเป็นแบบอาหารเสริมในรูปแบบเจลลี่คือถ้าใครที่แบบว่าอยากทานเจทานมังแต่ว่าอยากดูแลรูปร่างแล้วก็อยากดูแลสุขภาพผิวพรรณไปด้วยก็คือบอนดี้เจลลี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากให้ทุกคนนะคะไปกด ไปสั่ง ไปซื้อ <laughs> ตอนนี้เรามีตู้กดบอนดี้เจลลี่3สาขาแล้วนะคะเซ็นทรัลพระราม2เมกะบางนาแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะอ๋อแล้วก็มีฮาลาลทุกสูตรเลยนะเพื่อนๆชาวมุสลิมก็สามารถทานได้นะมีฮาลาลทั้งหมด7สูตรโอเคทุกคนก็ไปสั่งซื้อกันได้นะตามช่องทางนี้เลยบอนดี้เจลลี่มีประโยชน์ ต่อไปเป็นเมนูที่แม่ทำไฟสูงไปนิดนึง อันนี้เรียกว่าเป็นแม่เอามาทำกะเพราข้อมูลโภชนาการต่อ100กรัมนะห่อหนึ่งมีประมาณ200กรัม220กรัม
ก็คือมีโปรตีนทั้งหมด11กรัมเลยนะสูงนะไขมัน7กรัมมีวิตามิน B1 80% เลยอะ
ก็คือเป็นเนื้อจากพืชที่ปรุงรสมาเบื้องต้นแล้วเรียกว่าเอาติดตู้ไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบอะเวลาปรุงอาหารแล้วกัน อันนี้เราเอามาทำเป็นเมนูหมูก้อนทอดนะทุกคน โอ้โหเหมือน กินดีมากอันนี้แม่รีบนะไม่ใส่รากผักชีไม่ใส่อะไรนะ เหมือนหมูปิ้งก้อนอะหวาน
แค่เหมือนหมูปิ้ง
ทำไมรู้สึกอันเนี้ยตั้งแต่กินมานะเนื้อแน่นมากเลยหรือเพราะแม่กดกดกดให้มันแน่นวะ
อันอื่นเขาอาจจะมาเป็นสำเร็จเนี่ย
แต่อันเนี้ยมันมีความแบบร่วนๆแต่ เนื้อมันอร่อยอ่ะกินต่อเลย เหมือนหมูปิ้งอะหมูปิ้งก้อนอะยังไง
เออเนื้อมันดูเหมือน
หมูปิ้งอะ
เคยกินไหม
อะไร
ที่แต่ก่อนอะร้านหมูปิ้งอะเขาจะมีปั้นเป็นก้อนอะ
เออเนี่ยแหละหมูปิ้งก้อน
เออแบบเนี้ย แต่ว่ามันจะไม่ได้มีกลิ่นเนื้อสัตว์นะทุกคนมันจะเป็นกลิ่นถั่วถ้าส่วนใหญ่พวก
ใช่
plant based อะ
มาถึง first prize อันนี้บ้างมา อันนี้คือตัวเกรงเลยนะไก่ทอดเผ็ดซีดจากพืช
อันนี้โปรตีนเนี่ย6กรัมต่อ100กรัมนะอันนี้ข้อมูลโภชนาการต่อ100กรัมนะอันนี้มี180กรัมห่อหนึ่ง
ไขมัน15กรัมโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ใยอาหาร6โปรตีน6เหมือนไก่ไม่มีกระดูกเลยว่ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะมันมีความมีเกล็ดขาวๆอ่ะเหมือนพวกแบบไอเนี่ย
เหมือนคลุกผง
ข้าวคั่ว
เออเหมือนคลุกผงลาบอ่ะ
ไอ้ยี่ห้อนี้อร่อยว่ะแป้งมันกรอบอ่ะมันหอมอ่ะ
คือทอดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ให้เลยเขาปรุงรสอร่อยอ่ะเอางี้เขาปรุงรสอร่อยแล้วถ้าเราต้องการของกินเล่นนะยี่ห้อเนี้ยสองอันเนี้ยที่บิวเอามารีวิวอะตอบโจทย์เลยอร่อยอ่ะ อร่อยโคตรเลยอ่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานมา อันนี้มันเป็นอะไรนะซากุมิเหรอ
ซาโมซ่า
อ๋อ ซาโมซ่าเดี๋ยวบิวจะขอราดด้วยซอสช็อกโกแลตนะอันนี้มาซาโมซ่าคือแบบเป็นกล้วยนะแล้วราดกับช็อกโกแลตตรงปกอยู่นะตรงปกอยู่นะมาชิม ในนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นแป้งนะแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นกล้วยเราก็สามารถเอานมข้นเอาซอสอะไรมาราดได้ตามใจเลยก็คือ ชิม อร่อยว่ะอุ้ยอร่อยมากเลย ขายของอร่อย
ขายของ
ไม่เคยน่าจะเพื่อนๆไม่เคยรู้หรือเปล่าแบบหรือใครเคยกินอยู่แล้วคอมเมนต์มา
นี่ Little Chef
Little Chef อร่อยมากค่ะ
นี่อันนี้
กล้วยกินคือกัดไปปุ๊บกลิ่นกล้วยตีเลยอ่ะคือกล้วยกับช็อกโกแลตเข้ากันมาก
ดี
โคตรดี
อ่ะชิมมันเป็นของหวานมันซึ่งมันก็ไม่มีเนื้อสัตว์
ตกใจแน่นอนอ่ะเหมือนอะไรป่ะเหมือนที่ขายหน้าธนาคารข้าวเม่ากล้วยมันจะเป็น
อืม
texture เหมือนข้าวเม่าอ่ะ
อ่า
ตกใจอ่ะ กดดันแล้ว
อืม
บอกแล้ว
อืม
เหมือนข้าวเม่าอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อยจริงอร่อยเลย อ่ะอย่างสุดท้ายของเราชื่อเพลงว่า
อยากกินกล้วยบวชชี
อันนี้ไปเวฟมานะอันนี้ของ S&P นะทุกคน อันนี้เป็นเมนูที่ชอบมากเลยนะอย่าทำให้ผิดหวังนะคะ S&P อุ้ยกะทิหอมหอมแล้วหอมแล้วกล้วยจะผ่านหรือเปล่า อร่อยว่ะมันจะมีความแบบเค็มๆหวานๆจากกล้วยอ่ะ ถือว่าอร่อยเลยอร่อยเลยแทนได้อ่ะแบบเป็นอาหารเวฟที่อร่อยอ่ะเพราะว่าพื้นฐานบิวเป็นคนที่ไม่ชอบกล้วยเละอ่ะแล้วมันไม่ได้กล้วยเละอ่ะอร่อยเลยอันนี้เป็นเจด้วยนะเพราะว่าเป็นกะทิดีเลยดีอันนี้ผ่านเรียกได้ว่าอิ่มสุดๆเลยทุกคนวันนี้ใครที่คิดว่ากิน plant based แล้วไม่อิ่มหรือเปล่าอิ่มมากอ่ะทุกคนเพราะว่ากินอย่างละนิดอย่างนิดเองนะก็สรุปแล้ววันนี้ที่เอามารีวิวทั้งหมดนี้เนี่ยไม่มีอันไหนที่แบบไม่ผ่านเลยทุกคนก็คืออร่อยทุกอันเลยเท่าที่บิวเคยกิน plant based นะบิวจะรู้สึกว่ามันต่างจากการกินเนื้อหมูเอาในแง่ของการย่อยนะมันย่อยง่ายกว่าแบบมันจะมีความหิวไวอะชั่วโมง2ชั่วโมงอาจจะหิวอีกแล้วถ้าเรากินแบบยังไม่เพียงพออะไรเงี้ยเพราะแบบกินจุกกินจิกอย่างเงี้ยมันก็จะหิวบ่อยเพราะว่าแต่ละอย่างที่เรากินก็คือเป็นแบบเป็นพืชอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำให้แบบว่าเราอาจจะหิวบ่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบก็คือด้วยความที่เขาเนี่ยทำจากพืชเนอะก็อาจจะทำให้แบบย่อยง่ายแล้วทำให้เราหิวบ่อยประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าดีใจแทนแบบกินอาหารได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็มีทางเลือกในการทานมากขึ้นแล้วบิวรู้สึกว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะลองแบบทานมังสวิรัติหรือทานเจอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบตอบโจทย์เลยนะเพราะว่าเป็นการแบบค่อยๆละค่อยๆลดค่อยๆเลิกอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนก็ลองไปหาซื้อกินดูนะถ้าอันไหนชิมแล้วบอกอร่อยหรือว่ามียี่ห้อไหนที่เพื่อนๆกินแล้วอร่อยก็เอามาแชร์กันได้แล้วถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปแบบรีวิวอาหารอะไรอีกนะก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าอยากเปิดโลกเหมือนกันว่าในโลกนี้มีอะไรบ้างเราจะไปตามล่ากิน plant based อาหารเจอาหารมังกันในคลิปมังเดย์หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับเพื่อนๆที่เริ่มทานมังสวิรัติหรือว่าเริ่มทาน plant based นะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่ทำให้เรากิน
ข้าวทุกจาน อาหารทุกมื้อ อย่ากินทิ้งขว้าง
โอเคไปก่อนแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าในคลิปมังเดย์ไปก่อนแล้ว บาย